สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับผู้ที่ได้รับการผ่าตัด แล้วต้องดามเหล็กที่กระดูกนั้น อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจเกี่ยวกับเหล็กที่ดามกระดูกเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำถามเหล็กมีกี่แบบ ต้องเอาออกไหม หรือว่าเหล็กนั้นจะทำให้เราเป็นมะเร็งหรือไม่ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาเจาะลึกเหล็กดามกระดูก และจะมาคลายข้อสงสัยเหล่านี้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับอุปกรณ์หรือโลหะที่ดามกระดูกเมื่อหักแล้วนะครับมีหลายชนิดส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าเหล็กแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นโลหะผสมซึ่งอุปกรณ์หลักๆเมื่อมีเขาเรียกว่าภาวะกระดูกหักแล้วหรือร้าวแล้วเนี่ยสิ่งที่จำเป็นถ้าเราจำเป็นต้องผ่าตัดเนี่ยอุปกรณ์เหล่านี้นะครับก็ต้องควรที่จะมีความแข็งแรงและมีความยืดหยุ่นเพียงพอที่จะดามกระดูกและรอกระดูกให้เราติดได้หรือพูดอีกนัยหนึ่งก็คือมีค่าความยืดหยุ่นและความแข็งแรงนั้นใกล้เคียงกับกระดูกชิ้นนั้นๆเพื่อให้เกิดแรงที่มีความยืดหยุ่นหรือว่ามีแรงที่ความแข็งแรงไปพร้อมๆกับกระดูกนะครับโดยปกติแล้วคำว่าเหล็กเนี่ยอุปกรณ์ที่จะดามเหล็กนั้นจะมีสี่รูปแบบหลักๆนะครับอันแรกเขาเรียกว่าเป็นเหล็กดามนะครับก็คือเมื่อมีกระดูกหักแล้วเนี่ยเราก็จะดามด้านข้างหรือด้านในเพื่อให้เกิดความแข็งแรงของกระดูกนะครับอันที่สองเขาเรียกว่า Nail หรือว่าเหล็กเสียบนะครับก็จะเป็นเหล็กที่เสียบเข้าไปในกลางกระดูกเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับอันที่สามเขาเรียกว่าเหล็กลวดนะครับหรือว่า K-wire เพื่อดามในกระดูกชิ้นเล็กๆหรือว่าในดามในกระดูกบางชิ้นที่จำเป็นต้องใช้เป็นเหล็กลวดนะครับสุดท้ายนะครับก็คือเป็นสิ่งที่เรียกว่าเหล็ก Screw ก็เป็นตัวที่ช่วยยึดในกระดูกที่หักในตรงบริเวณที่ Screw เข้าไปยึดได้นะครับซึ่งแต่ละแบบจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับโดยที่จะเล่าในในคลิปนี้นะครับก็คือจะพูดในองค์ประกอบหลักของความข้อดีข้อเสียของอุปกรณ์เท่านั้นนะครับจะไม่พูดในองค์ประกอบเกี่ยวกับว่าทิศทางหรือว่ารูปแบบของกระดูกที่หากว่าเหมาะกับแบบใดหรือว่าเส้นทางที่เข้าไปเราจะผ่านเส้นเลือดหรือเส้นประสาทและจะเกิดการบาดเจ็บในการเลือกอุปกรณ์นะครับก็คือจะพูดแต่คุณสมบัติของเหล็กเท่านั้นนะครับในกลุ่มของการตัดสินใจว่าจะเลือกเหล็กประเภทใดเนี่ยอันนี้อยู่กับคุณหมอที่ดูแลนะครับเพราะว่านอกจากคุณสมบัติของเหล็กแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือดูผู้ป่วยเป็นหลักเนี่ยอาจจะต้องดูในกลุ่มของรูปแบบของการหักความรุนแรงอวัยวะข้างเคียงบาดเจ็บหรือว่าเส้นทางที่เราเข้าไปเนี่ยในกลุ่มของแต่ละอุปกรณ์เนี่ยจะเกิดการบาดเจ็บไม่เหมือนกันและการฟื้นตัวไม่เหมือนกันถึงแม้ว่าคุณสมบัติและลักษณะของเหล็กบางตัวจะดีกว่าในเชิงของกลศาสตร์แต่จะบาดเจ็บมากกว่าในของการผ่าตัดนะครับอันนี้ขอจะพูดเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติของเหล็กเท่านั้นนะครับในกลุ่มแรกนะครับในกลุ่มของเหล็กดามด้านข้างนะครับก็จะเหมาะกับกระดูกที่เราจำเป็นต้องมีการจัดเรียงให้เข้าที่อย่างเช่นในกระดูกใกล้ข้อ อย่างเช่นข้อเท้านะครับ หรือว่าในกลุ่มของข้อมือ เพื่อให้เกิดการรักษาตัวเองของกระดูกแบบไม่มี step หรือว่าไม่มีหินปูนนะครับ เพราะว่าในการจัดเรียงแบบเหล็กดามด้านข้างเนี่ยเราต้องจัดเรียงให้เข้าที่ให้ได้มากที่สุด ก็จะมีผลกับการหมุนของข้ออะไรได้นะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้เขาเรียกว่าเหล็กดามด้านข้างหรือเป็น plate นะครับ ในกลุ่มแรกนะครับ กลุ่ม plate เนี่ยก็จะเป็นลักษณะการแชร์น้ำหนักของกระดูกหักแบบ load bearing นะครับ ก็คือเป็นการช่วยแบกนะครับ แต่ในอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ nail นะครับ ก็คือในกลุ่มของเหล็กเสียบเนี่ยก็จะเหมาะกับกระดูกชิ้นยาว อย่างเช่นบริเวณที่รับน้ำหนัก อย่างเช่นในกระดูกต้นขาเนี่ยเพื่อให้เกิดการรับน้ำหนักได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ลงน้ำหนักได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ ในกลุ่มนี้เขาจะเรียกเป็นลักษณะของการรับน้ำหนักแบบ load sharing ก็คือกระดูกของเราด้วย แล้วก็เป็นการแชร์กับตัวของเหล็กด้วย ซึ่งถ้าเติมตามหลัก mechanic แล้วในตัวของ nail เนี่ยก็จะรับน้ำหนักได้ดีกว่านะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าก็จะมีข้อดีข้อเสียในแต่ละวิธีการนะครับ ส่วนในกลุ่มของ K-wire นะครับหรือเหล็กลวดเนี่ยก็จะเหมาะกับกระดูกชิ้นเล็กๆ อย่างเช่นในกระดูกของนิ้ว หรือในกระดูกที่ไม่สามารถดามด้วยเหล็กข้างหรือว่าตัว nail ได้นะครับ เหล็กลวดก็เป็นตัวช่วยประคองระยะหนึ่งแล้วค่อยดึงออกนะครับ ส่วน Screw นะครับก็จะเหมาะกับในจุดของที่มีการบาดเจ็บตรงที่เป็นเราสามารถดามด้วย Screw ได้อย่างเช่นในกระดูกชิ้นยาว หรือกระดูกที่ยึดด้วย Screw ได้นะครับ ตรงบริเวณที่หัวของสะโพกในบางจุดนะครับ ซึ่งเมื่อพูดถึงคำว่าเหล็กแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่คนจะเข้าใจว่าคือเหล็กนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วในอุปกรณ์ของการดามกระดูกเนี่ยจะเป็นในกลุ่มของสิ่งที่เรียกว่า stainless steel นะครับ หรือว่าในกลุ่มของไทเทเนียม ซึ่งหลักๆของอุปกรณ์ที่มารักษาในกลุ่มของกระดูกหักเนี่ยจะทำจาก สององค์ประกอบหลักนะครับ ก็คือเป็นในกลุ่มของ stainless steel หรือเป็นในกลุ่มของไทเทเนียมนะครับ ถามว่าเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าในองค์ประกอบทางเชิง mechanic เนี่ยในกลุ่มของ stainless steel กับในกลุ่มของไทเทเนียมเนี่ยจะมีความเข้ากันและคล้ายคลึงกับในกลุ่มของค่าความยืดหยุ่น กับความเค้นของในตัวของกระดูกเรานะครับ หรือค่า Young modulus นั่นเองนะครับ ถ้าจะมาพูดเจาะลึกในกลุ่มของ stainless steel เนี่ย stainless steel หลักๆ แล้วจะแบ่งออกเป็น สี่ถึงห้า กลุ่ม ก็จะแบ่งเป็น ห้า กลุ่มหลักนะครับ แต่ในกลุ่มที่มารักษาเอามาใช้ในกลุ่มของเหล็กดามกระดูกเนี่ยจะเป็นในกลุ่ม stainless steel ที่ชื่อว่า austenitic stainless steel นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า สิบแปด แปด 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 ในที่นี้ก็คือเป็นโครเมียม สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็นิกเกิล แปดเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับตัว austenitic เนี่ยครับก็จะแบ่งกลุ่มใหญ่ๆ ได้อีกนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะมีเกรด สามศูนย์สี่ กับ สามหนึ่งหก ส่วนใหญ่แล้วเกรด สามศูนย์สี่ เนี่ยมักจะใช้เยอะนะครับในอุตสาหกรรมต่อเรือ แต่ส่วนในกลุ่มของ medical grade หรือว่าที่ใช้กับเหล็กที่ใช้ในการผ่าตัดเนี่ยจะเป็นเกรด สามหนึ่งหก นะครับ ถามว่าทำไมต้องใช้ สามหนึ่งหก นะครับ เพราะว่า สามหนึ่งหก เนี่ยจากงานวิจัยพบว่าจะเป็นตัวที่กัดกร่อนออกน้อยที่สุดเมื่อเข้าในร่างกายนะครับ แล้วก็เมื่ออยู่ในร่างกายแล้วเนี่ยจะมีลักษณะที่เรียกว่า fatigue strength ที่ดีกว่าคือมีแรงเค้น หรือว่าแรงต้านทานการเค้นได้ดีที่สุดนะครับ ส่วนในกลุ่มนี้ก็ สามหนึ่งหก เนี่ยในตัวของความแข็งแรงเชิงกล แล้วก็การทำให้เกิดสภาวะแม่เหล็กเนี่ยก็ไม่เกิดนะครับ ในเกิดสภาวะแม่เหล็กก็เลยเหมาะกับเป็นเหล็กที่ใช้ในการรักษา ดามกระดูกของร่างกายนะครับ ซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยของ Stainless สามหนึ่งหก แอล เนี่ยก็จะมีหลายแบบอาจจะแบ่งออกเป็นสี่หลักใหญ่ๆ ทั้งนี้ก็ขึ้นกับบริษัทที่ใช้กับตรงบริเวณที่ใช้ในของดามกระดูกนะครับ ก็อาจจะมีหลายคนถามว่าเราใส่ดามเหล็กเข้าไปแล้วทำไม ในเครื่องตรวจโลหะที่เราขึ้นสนามบินเนี่ย จะร้องหรือเปล่านะครับ ซึ่งปกติแล้วโลหะจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มที่เราจะตรวจจับโลหะของตัวเครื่องตรวจจับโลหะนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นในกลุ่มที่มีเหล็กเป็นส่วนประกอบก็คือกลุ่ม ferrous นะครับ สองก็คือในกลุ่มของ กลุ่มที่ไม่มีธาตุเหล็กก็คือ non-ferrous อย่างเช่นในกลุ่มทองแดงหรือไทเทเนียมนะครับ ก็อาจจะมีคุณสมบัตินำไฟฟ้าบ้าง แต่ว่าไม่มีปฏิกิริยาของต่อแม่เหล็กนะครับ กลุ่มที่สามคือกลุ่ม stainless steel นะครับ ก็คือในกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ตรวจจับโลหะได้ยากที่สุด เนื่องจากโลหะในกลุ่มนี้อย่างที่เรียนไปว่าเป็นลักษณะที่มีตัวนำไฟฟ้าต่ำมากหรือแทบไม่มีเลยนะครับ แล้วก็คุณสมบัติทางแม่เหล็กต่ำมาก ทำให้เครื่องตรวจจับโลหะเนี่ยซึ่งใช้ในกลุ่มของการตรวจจับแบบการใช้เขาเรียกว่าคุณสมบัติตัวนำไฟฟ้าหรือ electrical conductivity เพื่อให้เกิด สนามแม่เหล็กเนี่ยทำให้ในกลุ่มของ stainless steel เนี่ยไม่ตรวจเจอในกลุ่มของการตรวจของการตรวจจับโลหะโลหะนะครับ ซึ่งการตรวจจับโลหะเนี่ยจะตรวจจับได้ง่ายในกลุ่มที่มีธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบสูงนะครับ ก็อย่างในกลุ่มแรกนะครับที่มีโลหะกลุ่มปนเปื้อนทำให้เกิดคุณสมบัติของตัวนำไฟฟ้า และคุณสมบัติของแม่เหล็กทำให้เกิดการตรวจจับได้ง่าย ซึ่งในสุ่มกลุ่มของสแตนเลสเนี่ยเป็นคุณสมบัติต่ำทั้งคู่เลยทำให้ไม่ตรวจพบในเครื่องอ่าเครื่องตรวจจับโลหะนะครับไทเทเนียมนะครับที่มีคุณสมบัติ ไม่มีปฏิกิริยาต่อแม่เหล็ก และการนำไฟฟ้าที่ต่ำมากนะครับในกลุ่มขององค์ประกอบ เพราะว่าในกลุ่มของไทเทเนียมในของ medical grade นะครับก็จะมีเป็นโลหะผสมหลายแบบ ซึ่งอาจจะเป็นไทเทเนียมเป็นตัวหลัก อาจจะมีตัวอลูมิเนียมหรือโมลิบดีนัมเป็นตัวประกอบ ซึ่งพอมารวมกันเนี่ยลักษณะเป็นลักษณะเป็น alloy type อาจจะเป็น alloy type alpha หรือ alpha beta บวกกัน หรือเป็นลักษณะเป็นเบต้าเนี่ยซึ่งคุณสมบัติของทั้ง การนำแม่เหล็ก หรือว่าการนำไฟฟ้าเนี่ยต่ำมากหรือแทบไม่มีนะครับทำให้การตรวจจับของเครื่องตรวจโลหะเนี่ยไม่พบทั้งคู่ทั้ง stainless steel กับในกลุ่มของที่เป็นไทเทเนียมอลลอยนะครับ ส่วนถามว่าอันนี้อีกอย่างคือว่าจะเป็นสนิมหรือเปล่านะครับ ในเหล็กเนี่ยจะถ้าเป็นภาวะที่เกิดจากโลหะที่เกิดจากเหล็กเนี่ยเป็นสนิมได้ แต่ในกลุ่มของ อ่า medical grade หรือว่าในกลุ่มของอุปกรณ์ที่ไม่รักษาคนไข้นะสิ่งนี้เกิดไม่ได้นะครับ มันอาจจะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่ไม่ดีกับคนไข้ ซึ่งปกติแล้วในตัว stainless steel ในกลุ่มของอ่า medical grade ที่กล่าวไปกับตัว titanium alloy ลักษณะทั้งเป็น alpha beta ต่างๆเนี่ยในกลุ่มนี้นะครับ เนื่องจากไม่มีการนำของทั้งกระแสไฟฟ้าและโลหะเนี่ยทำให้เกิดปฏิกิริยาต่ำเนี่ยในกลุ่มนี้นะครับก็ทำให้เกิดไม่ให้เกิดสนิมนะครับ ส่วนในคนที่ถามว่าในกลุ่มของโลหะเนี่ยมีโอกาสทำให้เกิดมะเร็งได้หรือไม่นะครับ จากงานวิจัยปัจจุบันล่าสุดนะครับ ก็พบว่าเนื่องจากมี ตัวโลหะเนี่ยมีปฏิกิริยาทั้งในร่างกายต่ำมากนะครับในกลุ่มของการตามศึกษามาเนี่ยยังไม่พบว่าทำให้เกิดการที่ทำให้เกิดการเป็นมะเร็งนะครับ ในกลุ่มของโลหะนะครับ ที่ใช้ในร่างกายนะครับ ส่วนในงานวิจัยใหม่ๆพบว่า ในบางส่วนของไอออนบางชนิดนะครับ กระตุ้นให้กระดูกเราไปกระตุ้นยีนที่ชื่อแคลซิโทนินยีนเพื่อทำให้เกิด การ expression ทำให้เกิด การติดของกระดูกที่เร็วขึ้นนะครับ งานวิจัยใหม่ๆพบว่าแมกนีเซียมที่ผสมเข้าไปในไอออนบางส่วนนะครับ จะเป็นกระตุ้นในกลุ่มของตัวยีนเหล่านี้นะครับ เพื่อทำให้ ตัวกระดูกของเรานั้นฟอร์มตัวเร็วขึ้น แล้วก็อยู่รอบๆบริเวณตัวแมกนีเซียมไอออนที่เราพ่นเข้าไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นงานวิจัยใหม่ๆ ที่กำลังศึกษาอยู่ว่าตัวแมกนีเซียมเนี่ย ที่ไปพ่น coat กับตัวสแตนเลสหรือตัวไทเทเนียมเนี่ยหรือว่าเป็นตัว pure ของเขาเองเนี่ยก็จะกระตุ้นทำให้เกิดการติดของกระดูกที่เร็วขึ้น แต่นี่ก็อยู่ในงานวิจัยอยู่นะครับ
ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับ ที่ต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับนะครับ ถ้าหากท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยครับ ส่วนท่านใดนั้นอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสั่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ